นี้เรามาลงพื้นที่ทำกิจกรรม ARE ครั้งที่ 1 ครับ บ้านสับพังลานนะครับตำบลสับพังลานอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในกิจกรรมลดพฤติกรรมเสี่ยงลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs นะครับ บ้านสับพังลาน แล้ววันนี้เราจะมาสรุปการทำกิจกรรมที่ผ่านมาว่าเราพบอะไรบ้าง เจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างในกิจกรรมในพื้นที่ครับเชิญครับ
ค่ะ กิจกรรมที่1ของเรานะคะ ก็มีการจัดตั้งคณะทำงานนะคะ ซึ่งมีกำนัน มีอสม และมีเจ้าหน้าที่สสอ คณะทำงานร่วมกัน7คนนะคะ
โอเค ทั้งหมดคณะทำงานเรามี7ท่านนะครับ กิจกรรมที่2ที่เราผ่านมาที่เราทำมาแล้ว
กิจกรรมที่2ของเรา มีการประชุมจัดเก็บข้อมูลนะคะ โดยจัดเก็บข้อมูลโดยอสม 14 ท่านนะคะ กลุ่มเป้าหมาย 1 ท่าน อสม 1 ท่าน เก็บ 11 คนนะคะ แล้วก็ประชุมอสมจัดเก็บข้อมูล 150 ชุดค่ะ
อ๋อ มีการเบื้องต้นเราเก็บข้อมูลเป้าหมายในพื้นที่สัมภาระ150 ชุดครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค กิจกรรมที่3
กิจกรรมที่3ค่ะ เรามีการประชุมประชาคมทำความเข้าใจโครงการคืนข้อมูล และกำหนดข้อตกลง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ กลุ่มประชาสัมพันธ์โดยใช้กลุ่มไลน์หมู่บ้านของอสมนะคะ แล้วก็ให้อสมบอกตามบ้านที่เรารับผิดชอบค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์ตามกลุ่มและกลุ่มไลน์ของอสมใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับ กิจกรรมที่4
กิจกรรมที่4นะคะ เรามีการอบรมให้ความรู้นะคะ ซึ่งความรู้ที่ให้คือเรื่องนับคาบนะคะ การออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนค่ะ
นับคาบเรานับกันยังไงครับ ให้กลุ่มเป้าหมายได้รับรู้
นับคาบ เช่นข้าว1ทัพพีเท่ากับ1คาบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือวันนี้ได้รับความรู้ที่อบรมมาก็คือการนับคาบให้กับกลุ่มเป้าหมายได้รับรู้รับทราบแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค กิจกรรมที่5ที่เราผ่านมาที่เราแล้วก็เราได้ดำเนินการกิจกรรมไปแล้ว เราแบ่งกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมายออกมาเป็นประเด็นตามหัวข้อดังนี้มีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เราเจาะเลือดไปทั้งหมด 58 คนนะคะ กลุ่มเสี่ยงมี 3 กลุ่มค่ะ มีกลุ่มความดันโลหิตสูงนะคะ 49 คน เบาหวาน 2 คน และโรคอ้วน 7 คนค่ะ
โรคอ้วน 7 คน ทั้งหมดนี้ผ่านกระบวนการการวัดความดัน วัดรอบเอว ดัชนีมวลกาย ค่า BMI ตามที่ของสสสกำหนดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม ปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านมาในการดำเนินกิจกรรมที่เราเจอในชุมชนเนาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม 1 2 3 4 5 วันนี้เราสรุปข้อมูลสรุปปัญหาและอุปสรรคในการทำดำเนินกิจกรรมให้กับชุมชนเราเจออะไรบ้าง
ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง
กิจกรรมที่หนึ่งค่ะ คณะกรรมการบางท่านยังไม่ทราบข้อมูลโครงการนะคะ และยังไม่ทราบวิธีการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ ที่ถูกต้องจึงไม่ได้เบิกเงินก่อนจัดกิจกรรมนะคะ
อ๋อนี่อันนี้ครั้งแรกเนาะอันนี้ครั้งแรกในการดำเนินกิจกรรมพอมากิจกรรมที่สองแล้วครับ
ใช่ค่ะ กิจกรรมที่สองค่ะมีการไปจัดเก็บข้อมูลแล้วไม่เจอประชากรที่เราคัดกรองไว้อะค่ะ
กลุ่มเป้าหมายใช่ไหม
ใช่จ้ะเพราะว่าบางท่าน
อ่า
ออกรับจ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็เป็นพนักงานโรงงาน
อ่า
หรือบางท่านก็ออกไปทำงานเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อของพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรกับพื้นเป็นพนักงานโรงงาน
จ้า แล้วข้อที่สามนะคะ
กิจกรรมสาม
ประชุมประชาคมนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับโรค
อืม
NCD นะคะ
อือฮึ
แล้วก็วันประชุมประชาคมตรงกับวันพระค่ะ เลยจำเป็นต้องเลื่อนเวลาออกไป
<laughs> อ๋อจ้ะเพราะไม่งั้นจะเสียงรบกวนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ แล้วกิจกรรมที่สี่นะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกเลยทำให้เรามีการเลื่อนกิจกรรม ออกมาช้านิดนึงค่ะ เพราะว่าฝนมันตกตอนเช้าพอดี
อ่า แล้วก็กิจกรรมที่ห้า
แล้วก็กิจกรรมที่ห้าค่ะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาสายค่ะ ก็เลย
มาช้า
มาช้าค่ะ ก็เลย
เออแต่ว่าก็มาร่วมกิจกรรมหมดนั่นแหละอ๋อแต่ว่ามาไม่พร้อมเพรียงกันที่เราทำมากับ
ต้องเลื่อนเวลา มาค่ะ ใช่
NCD ของบ้านสับพงลานเนี่ยครับมันมี แรงเสริมแรงต้านให้ในชุมชนเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังนิดหนึ่งว่าแรงเสริมกับแรงต้านในชุมชนนะมีอะไรบ้างนะครับ
แรงเสริมของเราค่ะนะคะ ก็จะมีเจ้าอาวาสวัดสะพังลานนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่รพสตผู้นำชุมชนอบตกลุ่มสตรีแม่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแรงเสริม ของกิจกรรมในชุมชนนะครับผมและแรงต้านนะครับ
ใช่ค่ะ แรงต้านค่ะ ก็จะมีชาวบ้านบางกลุ่มนะคะ ไม่ร่วมกิจกรรมเพราะส่วนใหญ่ทำงานไม่เห็นความสำคัญของโครงการนะคะ
อ่า
แล้วชาวบ้านสะท้อนปัญหาเก็บข้อมูลบ่อยเกินไป
อ่าโอเคอันนี้เป็นแรงต้านของคนในชุมชนบางกลุ่ม
ค่ะ
โอเคครับและสรุปวันนี้เรามาดำเนินกิจกรรมโครงการ NCDs กับกลุ่มเป้าหมายชุมชนบ้านสะพังลานแล้วเนาะเรามาทำกติกาหรือว่าข้อตกลงให้กับกลุ่มเป้าหมายเราทำอะไรบ้าง
ก็กติกาข้อตกลงของกลุ่มเป้าหมายแล้วนะคะ เราจะมีการออกกำลังกายค่ะ เช่นเต้นแอโรบิก ปั่นจักรยานสัปดาห์ละ3วันนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็มีการกินค่ะ ให้ครัวเรือนและร้านค้าค่ะลดหวานมันเค็ม
ใครกิน กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายค่ะ
คณะทำงานด้วย
คณะทำงานด้วยค่ะ ชาวบ้านด้วยค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็เราจะมีการสุ่มตรวจโซเดียมในอาหารปรุงสำเร็จนะคะ ของร้านค้าในชุมชนค่ะ
อ๋อ ครับ
จัดทำแปลงปลูกผักนะคะ ที่บ้านคุณขวัญยืนค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ